คนไทยเข้าสู่ภาวะหนี้สินล้นพ้นตัวจริงหรือไม่ มีข้อเท็จจริงเป็นตัวเลขสัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ GDP ณ สิ้นปี ซึ่งอยู่ประมาณ 90% และยังมีความเป็นไปได้ที่สัดส่วนหนี้ครัวเรือนภายในปี 2564 อาจปรับเพิ่มขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ หากผลของการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 มีความรุนแรงและต่อเนื่อง จนทำให้ GDP ลดต่ำลงกว่าที่มีการคาดการไว้ยิ่งรัฐบาลยังไม่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้ อาศัยแต่การล็อกดาวน์ไปเรื่อยๆ ตัวเลขยังไม่ลด ยิ่งไม่ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจ การเรียกประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินและการคลังของนายกรัฐมนตรีเพื่อเตรียมพิจารณาข้อเสนอกระทรวงการคลัง ชงขยับเพดานหนี้สาธารณะขึ้นชั่วคราว จาก 60% เป็น 70% ของ GDP รองรับการตั้งขาดดุลงบประมาณกู้เงินเพิ่มเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจตามความจำเป็นในช่วงเศรษฐกิจฟื้นตัว จึงถูกจับตาอย่างใกล้ชิด เห็นได้ชัดว่าเป้าหมายหลักของการกู้เงินเพิ่มของรัฐบาลไม่ใช่เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งหมด แต่เป็นการกู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณประจำปี 2565 เพื่อให้หน่วยราชการมีเงินที่จะใช้จ่ายตามงบประมาณปี 2565 คำถามคือเราจำเป็นต้องใช้เงินและกู้เงินมากขนาดนั้นหรือไม่ เพราะจะสร้างภาระหนี้ให้กับประชาชนในระยะยาว ประมาณการคร่าวๆอาจต้องกู้ถึง 700,000 ถึง 1 ล้านล้านบาท พรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ พ.ศ. 2561 มีเป้าหมายให้รัฐบาลต้องรักษาวินัยการคลังตามหลักรักษาเสถียรภาพและพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน คณะรัฐมนตรีทั้งคณะต้องรักษาวินัยตามพรบฉบับนี้อย่างเคร่งครัดและไม่บริหารราชการแผ่นดิน โดยมุ่งเน้นสร้างความนิยมทางการเมืองเป็นหลัก พิชัย นริพพันธ์รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้านเศรษฐกิจระบุว่าตามยุทธศาสตร์เศรษฐกิจใหม่ไทยจะต้องขยายตัวปีละ 5% ไปอีก 20 ปี ประเทศไทยจึงจะเป็นประเทศที่มีรายได้สูงได้ แต่ 7 ปีที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์บริหารเศรษฐกิจของไทยขยายตัวเฉลี่ยได้เพียง 2% เท่านั้น และ 2 ปีที่ผ่านมาที่มีการนำยุทธศาสตร์ชาติมาใช้พลเอกประยุทธ์กลับบริหารเศรษฐกิจติดลบถึงลบ 3.8% ด้วยซ้ำ ถ้ายังขยายตัวในระดับนี้อีก 50 ปี ไทยจึงจะเป็นประเทศรายได้สูงตามที่พลเอกประยุทธ์ออกมาระบุ การกู้เงินเยียวยาไม่ใช่ทางออกของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจระยะยาว มาตรการแจกเงินต้องใช้ไปพร้อมกับการกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่าย แต่เมื่อยังมีการล็อกดาวน์กิจกรรมต่างๆหลายอย่างหยุดชะงัก เมื่อการออกไปจับจ่ายใช้สอยยาก เงินกู้ที่ถูกนำมาใช้เยียวยา นอกจากจะเพิ่มหนี้สินแล้ว ก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้
ขาดดุลต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 57 จนกระทั่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนักกู้แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่มีประเทศไทย 28 คน ท่านกู้มากที่สุดของประเทศ